รถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพไปสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ Mazda2 1.5 Maxx Sport Hatchback เกียร์ออโต้ปี 2010 โปรโมชั่นของเราที่ 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจบิดสตาร์ท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นั่งสบายสุดๆ ฟรีดาวน์ส่ง 4,000 บาท คนซื้อได้รับรวมที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็ขนของได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ เบาะหลังสามารถพับได้ต่างหากค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ